สวัสดีค่ะ ช่องฝึกอังกฤษในชีวิตประจำวันกลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เราพามาส่องขนมสัญชาติฝรั่งเศสกันค่ะ ใครชอบขนมอะไรๆบ้างยกมือขึ้น โอ้โห เพียบเลย เรามาแอบดูกันค่ะว่ามีขนมอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มจากชิ้นแรกเลย one ครัวซอง ครัวซอง เป็นขนมปังที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานนะคะ เกิดขึ้นในสมัยยุคกลาง ขนมปังเป็นรูปจันเสี้ยว Two มากะฮอง มากะฮอง อันนี้เป็นขนมแบบรูปร่างเก๋ๆน่ารักมากเลยค่ะ เป็นขนมยอดฮิตของสายแฟร์เลยนะคะ รูปร่างจะเหมือนแซนด์วิชเล็กๆอะค่ะ 2 ชิ้นประกบกัน แล้วก็มีไส้อยู่ตรงกลางนะคะ มีหลายไส้หลายสีมากค่ะ ตุ๊กก็ชอบมากเลยตัวนี้ แต่จะค่อนข้างหวานนิดนึงเนาะ ต้องจิบกับกาแฟดำเข้ากัน Three Fondue Fondue ตัวนี้จะเป็นเนยแข็งละลายกับไวน์ขาว แล้วก็เครื่องปรุงรสนะคะ Four หมูแห้ง หมูแห้ง เราว่าจะเรียกแบบภาษาอังกฤษก็คือเมอแรงนะคะ เป็นไข่ขาว มีกากน้ำตาลป่นจนฟูเลย ละลายในปากมากเลยนะคะ เจ้าหมูแห้งตัวนี้ Five Baguette Baguette เราอาจจะคุ้นเคยกับชื่อนี้กันดีค่ะ เป็นขนมปังทรงยาวมากกว่า 2 ฟุตนะคะ เปลือกนอกแข็งกรอบข้างในนุ่มเหนียว Six Mousse Mousse เป็นขนมที่ทำจากไข่วิปครีม แล้วก็น้ำตาลนะคะ เนื้อจะแบบนิ่มๆ นุ่มๆ ยุ่นๆ มีทั้งรสช็อกโกแลต แล้วก็รสผลไม้ต่างๆ Seven Palmier Palmier เป็นพับกรอบเคลือบด้วยน้ำตาล รูปร่างก็จะคล้ายๆกับปีกผีเสื้อ 8 Tart Tart เป็นขนมที่มีฐานนะคะ เป็นแป้งพายร่วนๆนะคะส่วนมากจะเป็นไส้หวานมากกว่าไส้คาวค่ะ จะเป็นของหวานมากกว่าทาร์ตผลไม้ต่างๆนะคะ ที่มีท็อปปิ้งเป็นผลไม้ต่างๆที่เราเห็นนะ 9 Madeleine Madeleine คือขนมไข่ฝรั่งเศส 10 Crepe Crepe ตัวนี้ก็เป็นขนมยอดฮิตของเด็กๆในบ้านเราเหมือนกันนะคะ เป็นแพนเค้กแป้งบางๆนะมีทั้งรสกล้วยหอม ช็อกโกแลต พริกเผาหมูหยองนะคะ ท็อปปิ้งตามชอบเลยหลากหลายมาก 11 Soufflé Soufflé เป็นเค้กเนื้อนุ่มฟู เป็นได้ทั้งอาหารหวานและคาวนะคะ 12 Gâteau Gâteau จะมีชื่อร้านขนมค่ะ ชื่อ Gâteau House นะคำว่า Gâteau ก็หมายถึงขนมหรือเค้กนั่นเองค่ะ 13 Crème brûlée Crème brûlée เป็นขนมที่คล้ายๆพุดดิ้งอะค่ะ ข้างล่างเป็นคัสตาร์ด ข้างบนจะเป็นคาราเมลหน้าไหม้นะคะ 14 Eclair Eclair ในสมัยก่อน เอแคลร์นี่จะเป็นแป้งโดทรงยาวนะคะ เคลือบด้วยช็อกโกแลตหรือรสอื่นๆ สมัยนี้ก็เป็นรูปแบบจะเป็นรูปแบบบอล เป็นรูปกลม เป็นแบบขนาดจะเล็กลงนะคะ แต่ก็จะมีเป็น filling เป็นไส้อยู่เหมือนเดิม 15 Millefeuille Millefeuille เป็นขนมที่เอาแป้งพับกรอบๆอะค่ะ มาซ้อนกันเป็นชั้นๆ เหมือนการซ้อนของใบไม้คำว่า feuille คือใบไม้ มีบีบครีมคัสตาร์ด สตรอเบอรี่ แล้วก็ครีมสดนะคะ ซึ่งจะเข้ากันได้ดี Last one ค่ะ Cannelé Cannelé เป็นขนมอบในพิมพ์ทองเหลืองมีลายนะคะ ซึ่งก่อนอบจะต้องทาด้วยขี้ผึ้งผสมเนย อบโดยใช้ไฟแรงทำให้ผิวด้านบนนะคะจะเป็นสีน้ำตาลคาราเมลนะคะ โอ้ยจัดไป 16 ชิ้นเป็นไงคะ จุกๆเลย ชอบชิ้นไหนกันบ้างคะหรือชอบทั้งหมดเลย ขอบคุณกับการรับชมนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้า กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจด้วย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ